สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสอนทักษะการเดาะตะกร้อนะครับด้วยลูกข้างเท้าด้านในนะครับ หรือที่เรียกกันติดปากว่า ลูกแปรนะครับ ลักษณะการเดาะนะครับ ให้เรายืนนะครับ ทั้งสองขาด้วยความมั่นคงนะครับ การฝึกแรกๆนะครับ เราจะต้องรู้จุดสัมผัสก่อนนะครับ จุดสัมผัสการเดาะข้างเท้าด้านในนะครับ จุดสัมผัสจะอยู่บริเวณข้างเท้าด้านในนะครับ บริเวณนี้นะครับจุดสัมผัสนะครับ เมื่อเรารู้จุดสัมผัสแล้วนะครับ เราก็เริ่มทำการฝึกทักษะได้เลยนะครับ เราก็เตรียมตัวนะครับ ยืนนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะเดาะนะครับ ให้เราโยนลูกขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพื่อจะเดาะ เวลาเดาะนะครับ เราโยนลูกขึ้นไปแล้วก็เดาะนะครับ แล้วก็จับนะครับ
ให้ใช้ข้างที่ถนัด
นะครับ เมื่อเราฝึกจนคล่องแล้วนะครับ ให้เราเพิ่มจำนวนครั้งขึ้นนะครับ
ให้เพิ่มจำนวนครั้ง 2 จับ 3 จับ 4 จับ 5 จับ จนเกิดความชำนาญขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
สำหรับการฝึกทักษะการเดาะตะกร้อนะครับ หวังว่าทุกคนจะนำไปฝึกให้เกิดทักษะเพื่อเกิดความชำนาญต่อไปนะครับ